สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะ ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ของเราแตก วี ไอ พี สามตัวเลยนะ ปกติก็ได้ แปด หนึ่ง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อันนี้รอบบ่ายของเรา รอบบ่ายของเราแปด หก เจ็ด แปด เก้า เลขเรียงเด้อ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า นะคะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก แปด สี่ จับคู่ก็ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด กับ แปด มาเหมือนกันเด้อ ต่างกัน สี่กับ สี่กับ ห้า หก กับ เก้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ใครจะจับ วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ